คลิปนี้นะครับเรามาดูเรื่องราวของดาวศุกร์กันนะครับ ดาวศุกร์ย้ายราศีมาอยู่ในราศีธนูวันที่ ยี่สิบ มกราคมถึง สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับ จะส่งผลอะไรกับชาวกรกฎกันบ้างนะครับ ดาวศุกร์นี่ก็เป็นดาวเจ้าเรือนภพลาภะแล้วก็พันธุไปอยู่ในภพเรือนอริ นะ อันนี้พี่ตี๋ทายว่ามีเกณฑ์ที่จะได้บ้านได้รถซื้อบ้านซื้อรถ หรือไม่ก็ซ่อมบ้านซ่อมรถก็ได้นะ แต่ว่าศุกร์เป็นมหาจักรเนี่ยศุกร์เป็นมหาจักรนี่เป็นไม่ธรรมดานะ ดาวศุกร์ก็ยิ่งเป็นดาวภพเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินนะพันธุเนี่ยแล้วเป็นมหาจักรมีโอกาสนะมีโอกาสที่จะ ผ่อนบ้านผ่อนรถซื้อบ้านซื้อรถหรือไม่ก็ซ่อมแซมแต่เป็นการซ่อมแซมชุดใหญ่ๆเลยนะ นะครับ แล้วก็ดาวศุกร์เขาไม่ได้อยู่ดวงเดียวเขามีดาวพุธอยู่ด้วยดาวพุธก็อยู่ในเรือนวินาศแล้วก็เป็นเจ้าเรือนภพสหัชชะด้วยมาอยู่ในภพเรือนอรินะ ในเกี่ยวกับการพูดคุยการเจรจาดาว ชาวกรกฎเนี่ยต้องระวังเรื่องการพูดการเจรจานิดนึงเพราะว่าดาวพุธค่อนข้างที่จะอ่อนแอ นะการพูดคุยการเจรจาอาจจะเกิดปัญหาได้ นะครับแล้วก็ อีกภพหนึ่งของดาวพุธก็คือภพเรือนวินาศ นะระวังมีปัญหาอะไรกันแบบลับๆหรือไม่ก็เป็นโรคภัยที่แบบลับๆเป็นโรคภัยที่ หาสาเหตุไม่เจอนะเพราะฉะนั้น ชาวกรกฎพี่ตี๋แนะนำนะพักผ่อนให้เพียงพอนะครับกินอาหารที่มีประโยชน์นะครับอย่าประมาทกับชีวิตแล้วก็อย่าประมาทกับสุขภาพนะครับ อีกดวงหนึ่งที่อยู่ร่วมกับดาวศุกร์ก็คือดาวอังคารนะดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนภพกัมมะแล้วก็ปุตตะ นะงานการอาจจะมีปัญหาสะดุดนิดๆหน่อยๆนะครับหรือไม่ก็การลงทุนการอะไรในช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งลงทุน นะไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นก็อย่าเพิ่งนะรอให้ดาวอังคารเขาย้ายก่อนให้ย้ายไปเป็น อุดในราศีมังกรนะวันที่เท่าไหร่นะวันที่ห้ากุมภาพันธ์ดาวอังคารก็ย้ายแล้วเนาะ จะคิดจะ ลงทุนอะไรก็ต้องเลยวันที่ห้ากุมภาพันธ์ไปก่อนนะครับชาวกรกฎ นะอันนี้ก็เป็นภาพรวม นะของชาวกรกฎในช่วงเดือน มกรานะช่วงที่ดาวศุกร์อยู่นะยี่สิบมกราถึงสิบสามกุมภา นะโอเคอันนี้ก็ ประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในราศีต่อไปสวัสดีครับ คลิปนี้มาดูเรื่องราวของชาวสิงห์กันบ้างนะครับทุกคนชาวสิงห์ในช่วงเดือนมกรานะวันที่ยี่สิบมกราถึงสิบสามกุมภานะครับดาวศุกร์อยู่ในราศีธนู นะเป็นภพเรือนปุตตะเพราะฉะนั้น ชาวสิงห์ในช่วงเดือนนี้นะค่อนข้างที่จะเหมือนกับกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนะครับมีความสนุกสนานมีความรื่นเริงบันเทิงใจนะครับ ดาวศุกร์เป็นดาวเกี่ยวกับการงานแล้วก็การเดินทางการติดต่อสื่อสาร นะแล้วก็มาอยู่ในภพเรือนปุตตะเพราะฉะนั้น ชาวศุกร์ มีโอกาสที่จะได้เจอมิตรใหม่เจอเพื่อนใหม่ นะแล้วก็การพูดการคุยการเจรจาค่อนข้างที่จะ คุยสนุกมากขึ้นนะครับ ด้วยอิทธิพลของดวงดาว แล้วก็กัมมะปุตตะเนี่ย ก็เป็นลักษณะของมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้น มีความคิดที่จะเริ่มต้นงานใหม่ๆเกิดขึ้น นะใครที่ยังว่างงานในช่วงนี้มีโอกาสได้งาน แต่ว่าเป็นงานแบบเล็กๆน้อยๆนะ อาจจะไม่ใช่งานที่ มั่นคงอะไร แต่ก็สามารถสร้างเงินให้กับ ชาวสิงห์ได้ในช่วงนี้นะครับ ทีนี้ดาวศุกร์เขาไม่ได้อยู่ดวงเดียวนะสิเขาก็อยู่กับดาวพุธแล้วก็ดาวอังคาร ดาวพุธมาจากกดุมภะลาภะ อันนี้แน่นอนนะครับ มีโอกาสเสี่ยงโชคได้เลยนะครับ ในช่วงที่ดาวพุธอยู่ นะ เราก็ดูจังหวะดาวพุธเขาอยู่ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราเนี่ย เรามีโอกาสเสี่ยงโชคได้ในช่วงนี้นะครับ แล้วยิ่งใครที่มีดาวพุธเดิมอยู่ในราศีธนูด้วย ค่อนข้างที่จะ ชัดเจนเป็นพิเศษนะครับ อีกดวงหนึ่งที่ ข้ามไปไม่ได้เลยนะ ก็คือดาวอังคาร ดาวอังคารมาจากภพสุภะแล้วก็พันธุ นะ เกี่ยวกับ บ้านรถที่ดินก็ได้ มีโอกาสที่จะซ่อมบ้านซ่อมรถทำอะไรให้มันดูดีขึ้นนะ ตกแต่งให้มันดูสวยงามขึ้น หรือไม่ก็ การลงทุนอะไรเกี่ยวกับ ออนไลน์นะครับ ต่างประเทศ นะครับ ความสำเร็จเนี่ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะสำหรับชาวสิงห์ในช่วงที่ ดาวอังคารอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ดาวศุกร์อยู่ด้วยนะ เพราะว่าดาวศุกร์เขาได้ตำแหน่งดีนะครับ แล้วก็ดาวอังคารนี่ก็ สุภาพไพปุตตะเนี่ยเกี่ยวกับออนไลน์เกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ ทำอะไรได้ก็ทำซะไอเดียกำลังพุ่งกระฉูดนะชาวสิงห์นะครับ ถ้าเกิดทำไม่ทันก็จดๆเอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยๆทยอยทำที่หลัง แต่ที่สำคัญ นะครับ คิดแล้วต้องทำนะครับ ไม่งั้นมันจะกลายเป็นแค่ความคิดเฉยๆนะครับ นี่ก็คือเรื่องราวของชาวสิงห์นะครับ ในช่วงที่ดาวศุกร์ ย้ายราศีนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ คลิปนี้ไปดูเรื่องราวของชาวกันกันบ้างนะครับทุกคน ชาวกันในช่วงวันที่ ยี่สิบ มกราคมถึง สิบสาม กุมภาพันธ์จะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่า เริ่มตั้งแต่ดาวศุกร์เลยนะครับ ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งมหาจักรในราศีธนูด้วย แล้วก็เป็นดาว เกี่ยวกับการเงินแล้วก็ความสำเร็จ นะครับ มาอยู่ในภพเรือนพันธุเนี่ย มีโอกาสที่จะทำบ้านทำรถ นะครับ ให้มีความสวยความงามน่าอยู่น่าใช้มากขึ้นในช่วงเดือนกันยาเนาะ แล้วก็ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวมาจากภพตนุแล้วก็กัมมะ เพราะฉะนั้นคน ชาวกันเนี่ยก็งานก็จะไม่พ้นเกี่ยวกับงานพูดงานเจรจางานเกี่ยวกับเอกสารการ ติดต่อสื่อสาร นะ และยิ่งในช่วงนี้ดาวพุธเป็นประนะ ดาวพุธก็เป็นดาวประจำตัวของชาวกัน ช่วงนี้อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยนะ แล้วก็อาจจะนำงานกลับมาทำที่บ้านก็เป็นได้นะครับ ดาวพุธเป็นประเนี่ย นะ ส่วนจะเป็นถึงเมื่อไหร่ ดาวพุธเขาอยู่ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ใครเจ็บไข้ได้ป่วยก็หอบงานมาทำที่บ้านก่อนได้เลยนะครับ มาถึงดาวอังคารบ้างดาวอังคารนี่เป็นดาวมาจากภพมรณะแล้วก็สาชะนะเข้าสู่เรือนพันธุ นะครับชาวกันเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วย นะก็มีโอกาสเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องคอยระมัดระวังนะครับช่วงนี้ก็ โรคติดต่อโรคระบาดมันก็ยังยังอยู่นะเพราะฉะนั้นก็ อย่าประมาทการอย่าตก นะครับ ชาวกันนะช่วงนี้มีโอกาสได้เดินทางพบปะญาติพี่น้องบ่อยขึ้นนะอาจจะเป็นลักษณะของการไปเยี่ยมเยียนญาติป่วยญาติไม่ค่อยสบายอาจจะเดินทางบ่อยในช่วงนี้เยี่ยมเยี่ยมเยียนญาติพี่น้องของเรามากขึ้นนะครับในช่วงนี้ โอเคนี่ก็เป็นภาพรวมของ ชาวราศีกันนะในช่วงที่ดาวศุกร์เดินทางมา ถึงราศีธนูนะดาวศุกร์เขาอยู่ถึงวัน ที่สิบสามกุมภาอยู่ประมาณสามอาทิตย์นะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการดูดวงนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ